ความคับแค้นใจ ความเสียใจ ก็คือ เพราะยังมีพวกเราไม่มากพอครับพี่น้องครับ ยังมีพวกเราไม่มากพอในสภา ยังไม่มีพวกเรามากพอในสภากทม และยังไม่มีพวกเราอยู่ในทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้องครับ
ถามว่าปัญหาฝุ่นที่เกิดจาก กรุงเทพมหานคร การแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครทุกวันนี้คืออะไร หยุดงาน ปิดโรงเรียน ใส่แมสอยู่บ้าน มันถูกต้องเหรอครับ ทุกวันนี้สกพรรคก้าวไกลร่วมกันร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เปลี่ยนรถเมล์ที่สร้างฝุ่นมลพิษ ให้เป็นรถ EV ภายใน 7 ปี ร่างข้อบัญญัติกำลังจะเข้าในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ หลายคนพูดว่า จะทำได้จริงเหรอ ก็ใช่ครับ เพราะสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ไม่เคยยื่นข้อบัญญัติเพื่อประชาชนมาเลย 22 ปี เราเป็นสกก้าวไกลชุดแรกที่เข้ามาและเปลี่ยนกรุงเทพมหานคร สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนได้คือเปลี่ยนยานนาวาของผม ถ้ายานนาวาเปลี่ยนได้กรุงเทพมหานครเปลี่ยนได้ วันนี้คนกรุงเทพเปลี่ยนกรุงเทพได้ประเทศไทยก็เปลี่ยนได้ครับ
พื้นที่ทหารอยู่ในกรุงเทพมหานคร 19,200 ไร่เข้าไปแล้ว เรามีพื้นที่กรุงเทพมหานคร1 ล้านไร่ เกือบ 20,000 ไร่เป็นพื้นที่ทหาร แล้วเขาบอกว่าทหารเป็นรั้วของชาติรั้วของชาติบ้านอยู่กลางใจเมืองอยู่ในห้องนอนเลย เอาที่ประชาชนไปเกือบ 20,000 ไร่มาตั้งอยู่ใจกลางอยู่ในห้องนอนแล้วบอกผมเป็นรั้วของชาติรัฐบาลก้าวไกลทำทันทีย้ายพื้นที่ทหารออกนอกต่างจังหวัดไปทำหน้าที่รั้วของชาติของท่านให้สมบูรณ์ แล้วนำพื้นที่ของทหารคืนให้กับประชาชนจะเป็นสวนสาธารณะก็ดีจะเป็นโรงเรียนจะเป็นโรงพยาบาลจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นของประชาชนครับผม ขอเสียงคนรักพิธาลิ้มเจริญรัตน์หน่อยครับ
การเลือกตั้งปี 2566 คือการเลือกตั้งแห่งการเดิมพัน คือการเลือกตั้งเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง คือการลงทุนที่น้อยให้สุดเพื่อที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลง
การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้ จะไม่ได้กำหนดชะตาชีวิตของท่านเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน 4 ปีข้างหน้านโยบายทุกชิ้นที่เกิดขึ้นจะส่งผลกับชีวิตลูกหลานของท่านไปอีก 20-30 ปีอย่างแน่นอนค่ะขอให้ทุกท่านกำความฝันและความหวังของท่านให้แน่นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วออกไปกาก้าวไกลทั้งสองใบเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยไปตลอดกาลค่ะ